สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถานะคะ และถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Mazda cx5 นะคะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทำงานยังไงได้บ้างตามมาเลยนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะ สามารถสั่งเปิดปิดได้ค่ะ จากตำแหน่งสวิตช์ตรงนี้เลยนะคะนี่หากเปิดไฟจะมีระบบไฟเดิมของรถติดมาแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองเปิดใช้งานกัน นี่ก็ได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะ จากสวิตช์ด้านหน้าคนขับเลย นี่ค่ะ สายไฟค่ะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ จากทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ที่ด้านหลังค่ะสามารถสั่งปิดได้นะคะ จากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้เลยค่ะ แต่ตัวนี้ยังมีในส่วนของระบบ safety ที่เป็นกันหนีบอีกด้วยนี่ค่ะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ แบบนี้เลยเดี๋ยวปิดอีกครั้ง ฝาท้ายนะคะจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของปุ่มเปิดเดิมค่ะ กดแล้วปล่อยแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงดึงหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะเราก็ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงใดๆในส่วนของรีโมทเลยนะคะ เดี๋ยวลองใช้งานให้ดู นี่นะคะกดไปที่ปุ่มปลดล็อกนะคะ3ครั้งเท่านั้นเองทั้งการสั่งเปิดและก็สั่งปิดเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะนั่นคือส่วนของ kick sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเองนะคะตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางเลยเดี๋ยวลองเตะให้ดูค่ะ นี่แม่นยำมากๆเลยนะคะ ก็ได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเช่นกันค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้รถ Mazda cx5 นะคะ อยากติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ JSPRO นะคะ หรือจะเป็น Line Official ก็ได้นะคะ เป็นตัว @ แล้วก็ตามด้วย JSPRO ได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ขอฝากผลงานการติดตั้งของทางร้านเราไว้ด้วยนะคะ
Will today be rough or will today be great? 9, 10, 11, 12. Lately I've been going through hell. 13, 14, 15.